มาเด้อพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมาเด้อค่ะ มาเด้อ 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 กินยำหนังหมูนะคะ ยำหนังหมูนี่ละแซ่บๆ นะ เอาไปต้ม ต้มแล้วก็มาหั่น หั่น หั่น แล้วก็มายำ ยำเนาะ มา Schatje, beetje rustig.
Ja,
Toontje. เนี่ย ใส่อันนั้นนำ ใส่ขิงหลายๆ พี่น้องจ้า
Ja.
แซ่บพี่น้อง
Ik heb helemaal geen ammo.
พริกทอด มาเด้อค่ะ ยำหนังหมู ยำหนังหมู อันต่างแดนจ้ะ ยำแบบต่างแดนนะคะ มีหยังก็ใส่นะ
Ik heb geen AR ammo. Ik heb 0, 0 AR ammo. Van de kilo.
แซ่บๆ <laughs> ให้เจ้า
Nee.
พี่น้องจ้า มื้อนี้ Nang Mew ไปซื้อของอยู่ร้านเอเชียเนาะจ้ะ ไปฮอดเคิ่งทางรถชนกัน เห็นอันตำรวจเพิ่นเอาคนเจ็บขึ้นรถนะ แม่สิเป็นลม ตกใจ แยกไฟแดงจะแล้วพี่น้อง ตำรวจก็หลายหลาย แซ่บๆพี่น้องจ๋า น้ำผลไม้ น้ำผลไม้รวม ดูมาเด้อเด็กแม็กกี้
Dood.
เผ็ดพี่น้อง กินบ่เบิดดอก ขาเจ้าของ กัดบักพริกไปหน่วยหนึ่งอะ เผ็ดๆ ทั้งขิงทั้งอะไรนะ
Ja. Ja, ik niet.
กินบ่หมด เก็บไว้กินมื้ออื่นเนาะ หรือไม่ก็จักหน่อย เบิ่งหนังเนาะ คึดๆ นี่มาเนาะ แม่ก็ยาวซุมื้อเลยได้จังว่า หน้าบานเท่ากระด้งในตอนนี้พี่น้อง ตามมันเท่านั้นมันแซ่บ
Waarom is 1v1?
โอ้ยเผ็ดตายแล้ว คำสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องกินบ่หมดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ว่าทำไมเผ็ด อิ่ม น้ำพร้อม
Ik kan niet chatten.
เพราะว่ากินเขากับเขาแล้วนะ ก็ได้มาถ่ายคลิปมาเฮ็ดคลิปต่อ
GG.
แม่จะเก็บไว้กินนะ จักหน่อย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ รักและคิดถึงทุกๆคน ขิงกับเผ็ด พริกกับเผ็ด กัดพริกอีก
Oké, Bram. En welk
รักและคิดถึงทุกคนเด้อจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้า บ๊ายบาย
Ik